ผญาพญาแมงหมี่ อุปสรรคมากล้นโหมทั่งลงมา นางบ่จาพอคำ พี่ก็พอเดาได้ ภายในใจพอแฮงแล้ว แววตามันบอกพี่ จนมาฮอดมื้อนี้ พี่เห็นฮู้สู่แนว จักเทื่อแล้ว แนวคิดต่อบ่สมหวัง พังทลายลงมุ่นมีเพม้าง จักคราวแล้วแนวคำว่าเอาใหม่ น้ำตาไหลอาบแก้ม แนมฟ้ากะขุ่นมัว ให้เจ้าอดสากั้น รอวันฟ้าสว่างเด้อนาง สิ่งต่างๆที่พ้อคาวมื้อให้ผ่านไป กำลังใจจากอ้ายที่ซอมเบิ่งมาดน แต่หลายหนความคิดอยากแบ่งปันจักพันเรื่อง เชื่อว่าฟ้ามืดครึ้มเพียงก่อยามฝนดอกหล้า หากบ่ดนลมพัด ก่องเมฆาเคลื่อน แสงที่เลือนหมองเศร้าก็เพียงเงาพาดผ่าน ความชื่นบานเจิดจ้า หลังฟ้าเปลี่ยนสีพู้นดอกนาง